สืบเนื่องมาจากคลิปนี้นะครับปัญหาที่หลายคนเจอเนี่ยครับก็คือด่านเนี่ยมันยากเกินไปครับไม่รู้จะเล่นทีมยังไงดีครับให้ผ่านด่านครับซึ่งในวันนี้นะครับผมมีวิธีในการลงด่านที่เอาเป็นด่านหลักๆแล้วกันครับที่ได้ของสำหรับ EVO ครับด่านที่เป็นของ EVO พวกตัว Mythic เนี่ยผมจะรวมมาให้ในคลิปนี้เลยครับว่ามันต้องลงยังไงครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้ตัวละคร Mythic เลยครับในการลงมันลงได้ง่ายกว่าที่ทุกคนคิดอีกครับวิธีที่ผมสอนไปในคลิปอันนั้นเนี่ยครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่คุณสามารถทำได้หรือคุณจะทำตามวิธีนี้เลยก็ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวของโกโจสุคุนะเลยแล้วกันนะครับสองบอสตัวนี้ครับก็เป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะยากเลยและหลายคนต้องการของ EVO ของมันนะครับเราจะเริ่มที่โกโจแล้วกัน โดยโกโจนะครับจะแพ้ตัวธาตุเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะจัดทีมให้ดูนะครับว่าเราเนี่ยไม่ต้องใช้ Mythic เลยด้วยซ้ำนะครับในการลงให้ผ่านโอเคครับพอเราเข้าด่านแล้วเนี่ยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยครับผมจะใช้ทันจิโร่เนซึโกะแล้วก็เกรนะครับโดยเป็นตัวเวล1หมดเลย stat นี่เอาห่วยๆมาให้ดูเลยนะครับก็จะเล่นยังไงเราไปดูกันผมจะวางตัวทันจิโร่ครับไว้ตรงนี้ครับทันจิโร่ ทันจิโร่ครับปึ๊บประมาณนี้เราเอาเนซึโกะมาเลยครับปึ๊บเนซึโกะเนซึโกะ ครับแล้วเราจะกดรวมร่างเลยครับกดให้หมดเลยครับรวมร่างทุกตัวเลย ปึ๊บนะครับจากนั้นเราอัปเกรดไปเลยครับมันจะตันประมาณ2ตัวนะครับอัปเกรด ปึ๊บอ่ะอันนี้ก็เอาตามที่มีครับ โอเคได้ประมาณนี้ดังนั้นนะครับเราก็รอดูครับมอนของเราตีตัวของโกโจแบบสบายใจนะครับดู damage สิครับนี่ตัวเวล1นะครับแต่ว่าเป็นเพราะว่าการชนะธาตุครับแล้วก็การรวมทีมนะครับมันทำให้ damage ที่โบนัสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนี่ยมัน4,000นะครับขนาดเป็นตัวเวล1นะครับนี่เรามีเงินแล้วเราก็อัพตัวที่ยังไม่ได้อัพนะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวที่ยังอัพไม่เต็มนะครับปึ๊บ โอเคเราติ๊กไว้นะครับมันเลยอัพเต็ม นะครับ แล้วก็เอาเกรนะครับมาคอยช่วย slow ครับไม่ให้มันเดินออกไปเยอะนะครับ นี่ คุณเห็นนะครับโกโจเดินไม่ถึงไหนเลยครับตายไปแล้วครับ ถือว่าลงได้ง่ายมากๆเลยครับใช้แค่ตัวพวกนี้เลยนี่ครับเวล1หมดเลยนะครับ1นาที16วิเองสุคุนะเนี่ยครับจะแพ้ตัวของธาตุฟ้านะครับแล้วก็หาทีมสีฟ้าเลยปึ๊บ กองเลยครับสีฟ้า ก็จะมีโกคูนะครับเราก็เอาโกคูเป็นหัว comp เลยครับ เอาตัวไหนดีเวล1นะครับก็เอาเนี่ยโกคู buff เงินก็ได้เนี่ย เวล1 stat แย่ๆเลยนะครับ แล้วก็ไปเอาตัวเบจิต้ามาครับ เบจิต้าเกรดฟ้าผมจะมีแค่ตัวเดียวมั้งครับคือตัวนี้ ก็ตามนี้เลยครับแล้วเราก็ใส่เกรไปเหมือนเดิมครับเอามาเป็นตัว freeze นะครับ ให้ศัตรูเดินช้านะครับแล้วพอเราเริ่มครับเราก็เซตเลยครับโกคูครับไว้ตรงนี้2ตัวตรงนี้อีก2ตัวครับ แล้วก็เบจิต้าครับเบจิต้าอีกตัว ปึ๊บครับ เราวางเสร็จแล้วอ่ะตัวนี้มันวางไม่ถูกใช่ไหมเราก็ย้ายมามันฟิลได้นะครับ นี่ก็เราต้องอัปเกรดไปเลยครับ แล้วเราก็จะมานั่งเซตเกรดกัน นี่ครับปึ๊บเอาเกรดไว้ตลอดทางยาวเลยครับ เขาก็จะคอยช่วยเรา นะครับนี่เริ่มเกมเลย ผมว่าเกรดตรงกลางเนี่ยอันนี้ก็ได้อันท้ายนะครับเราอัพไปหน่อยเนี่ยเขามีท่าไก่นะครับ ก็จะเห็นว่าแบบสุคุนะโดนตีมันแต่เริ่มเลยนะครับ นี่ คือมันจะตียากหน่อยนะครับเพราะว่าตัว โกคูกับเบจิต้าเนี่ยมันเป็น damage pure เลยครับไม่มี damage เผาเหมือนอันเมื่อกี้นะครับไม่มี damage dot เหมือนทีมอื่นด้วย ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่เราตี แป๊บเดียวครับ เลื่อนลงไป 175,000เนี่ยครับค่อนข้างเร็วเลย เดี๋ยววางเกรย์เพิ่มนะครับให้เขามาช่วย เดี๋ยวถ้าเกิดอันนี้เนี่ยมันน่าต้องมีการขายนะครับเพราะว่า ตีช้าหนูบอกไป เดี๋ยวเราต้องคอยดูนะครับว่าตัวไหนโดนตันนะครับ โอเคหลุดระยะแล้วครับได้เวลาขายปุ๊บ รีบทำครับระหว่างที่เกมยังช่วยเรา stun อยู่นะครับโกคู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 เบจิต้าเบจิต้า ครับเรากดฟิว อัปเดตครับ ฟิวอัปเดต ฟิวอัปเดต ฟิวแล้วก็อัปเดตครับ ไอเกจากข้างหน้ามาเลยครับเอามาช่วยเป็นตัวล่อนะครับ นี่เอามายืนฟีดกัน2ตัวตรงนี้นะครับปึ๊บ เลือดเขาเหลือ 50,000 แล้วครับ นี่ครับมันจะค่อนข้างใช้ความเร็วในการเปลี่ยน มันจะใช้ความเร็วในการเปลี่ยนหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเลือดตียากนะครับ นี่ผ่านแล้วนะครับ ง่ายๆครับใช้ตัวเกรดทองธรรมดาเลย อันต่อไปที่ทุกคนมีปัญหาเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวของฟรีเลนเลย นะครับที่บอกว่ายากกันเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับก็ใช้เป็นทีมสีแดงนะครับด่านนี้เนี่ยจะมีปัญหาตรงจุดนะครับเพราะว่ามันต้องกระโดดข้ามเอานะครับซึ่งน่ารำคาญมากเลย ทีมผม unequip ให้หมดปุ๊บเราจะใช้ทีมสีแดงนะครับเพราะเป็นทีมที่ชนะก็ทีมสีแดงง่ายมากครับจะมีโซโล่นะครับ โซโล่ แล้วก็มีลูฟี่นะครับ นี่ครับเอาเกรย์มาเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ นี่เอามาวางนะครับให้มัน stun แล้วก็ลูฟี่กับโซโล่ครับเอาไว้สุดขอบตรงนี้เลยก็ได้ มันตีถึงนะครับ ลูฟี่โซโล่นะครับฟิวชั่นครับ เดี๋ยวเราก็มารวมเลย ว่าได้3ตัวไหมอ๋อได้4นะครับปึ๊บ พอคุณรวมเสร็จแล้วนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยครับอัปเกรดครับ ทั้ง3ตัวเลย ชี้เนี่ย มันต้องมีการขายเหมือนเดิมครับเราก็ขยับมาครับปึ๊บเอาเกรย์มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ด่านนี้เนี่ยมันเดินยากนะครับค่อนข้างลำบากเลย นี่แต่เราก็ตีได้ง่ายเหมือนกันครับเหมือนเดิมเลย อยากบอสมาแล้วครับ หายไป 25,000 ครับถือว่าเร็วมากๆเลย เอาเกรย์โดนตันแล้วครับเรายังวางใหม่ได้ครับถ้าแบบนี้ นี่ครับทีมเราโดนตันหมดแล้วครับเราก็รีบย้ายจุดนะครับปึ๊บ นี่ครับมาลูฟี่นะครับโซโล่รวมร่างนะครับ ปึ๊บเราก็จะทำทีละตัวได้ครับถ้าเกิดทำช้าเรามีพื้นที่เหลือเยอะนะครับ อัปเกรดโดนตันก่อนนะครับก็ตามนี้เลย นะครับอัปเกรดเลยครับ ลูฟี่นะครับปึ๊บอ่ะ รวมร่างปึ๊บอัปเกรดรัวๆได้เหลือ 60,000 แล้วครับเกรดตัวนี้โดนตันครับวางตัวใหม่ครับ ลูฟี่ตัวนี้โดนตันครับวางตัวใหม่ครับ โอเคครับโดนตันกันเริ่มเยอะแล้ว เหลือ 30,000 ครับน่าจะจบตรงนี้แหละครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตายเลยนะครับผมใช้เวล1นะครับตรงนี้ ก็ เวลานะครับ1นาที2นาทีนะครับประมาณนี้ไม่ได้นานมากนะครับแต่ว่าตีค่อนข้างง่ายเลย นะครับต่อไปนะครับจะเป็นตัวของซงจินวูนะครับผมเห็นว่าหลายคนเนี่ยก็อยาก เอาของจากตัวนี้ครับแต่ว่ามันยากนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับมันแยกร่างแต่ว่าเราก็ตีมันแรงเหมือนกันนี่ครับมาแล้วครับทีที่ผมจะใช้นะครับในการสู้กับตัวของซงจินวูครับก็จะเป็นตัวเกรดแดงนะครับจะมีซาสึเกะนะครับแล้วก็มีนารูโตะเกรดแดงนะครับแล้วก็เอาเกรมาเหมือนเดิมนะครับเอามาเป็นตัว CC ของเรานะครับปึ๊บ ครับเรา set up ก่อนเลยซาสึเกะเนี่ยมันต้องวางข้างบนนะครับเลยจะต้องหาพื้นที่นะครับ มันจะแยกออกมาเป็น2ฝั่งนะครับมอนเราก็จะ แยกตัวของเราเป็น2ฝั่งด้วยเช่นกันครับนี่นะซาสึเกะวางไว้นี่นะครับนารูโตะนารูโตะนะครับรวมร่างครับ รวมร่างครับ กด unit ครับผมก็จะอัพทิ้งไว้นะครับแล้วมาเซตเกรย์กัน ปึ๊บ นี่ครับมันจะขาดนิดหน่อยนะครับเพราะว่า มันเป็นตัวเกรดแดงนะครับเงินมันจะขาดหน่อย ก็เดี๋ยวพอเราฆ่าตัวแรกเนี่ยเราก็มีเงินอัพพอแล้วครับ มาแล้วนะครับตัวซองจินวู ปึ๊บ เนี่ยคุณดูครับคุณดูเลือด ปุ่ม นะครับเสร็จแล้ว1ตัวนะครับตัวต่อไปมาแล้วครับเป็นอีกิสนะครับ เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะรกมากเลยนะครับสองตัวนี้ ครับตัวไหนเราตันแล้วก็เคลียร์นะครับระวังใหม่ดูเลือดครับเขาเดินไม่ถึงไหนเลย เรียบร้อยครับผ่านนะครับ ก็ทีมนี้จะใช้เป็นตัวทีมแดงนะครับถือว่าเล่นได้ไม่ยากมากนะครับก็1นาที40วินะครับในการลงต่อไปนะครับจะเป็นหนวดดำนะครับก็ใช้ทีมสีส้มครับน่าจะ พอนึกภาพออกนะครับว่าเราจะเล่นกันยังไงใช้ตัวทีมที่แบบมันเป็นรวมร่างกันได้นะครับมันก็จะมี damage โบนัสของมันแล้วก็เป็น damage ชนะธาตุนะครับ ทีมสีส้มนะครับเราก็ search หาเลยสีส้มมีอะไรบ้างนะครับ ปึ๊บสีส้มมีนารูโตะนะครับ ก็จะใช้เป็นนารูโตะอันใหญ่ก็ได้ครับหรือใช้เป็นนารูโตะอันเล็กก็ได้เหมือนกัน ผมว่าใช้อันใหญ่นะครับเพื่อความเร็วนะครับมันตีแรงมากนะครับต่อไปก็เอาซาสึเกะมา ปึ๊บแล้วก็เอาเกรย์มาเหมือนเดิมนะครับ นี่ผมเอาเกรย์เวล1มาปึ๊บอย่างนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยเอาตัวเซตนะครับ ไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันจะวางยากหน่อยเพราะมันต้องอยู่ข้างบน ก็จะได้มุมนี้นะครับ โอเคอันนี้มันเริ่มก่อนนะเพราะเรามัวแต่เลือกตัวเราก็กด reset ครับ restart ใหม่ ปึ๊บโอเค ครับวางซาสึเกะ วางนารูโตะนะครับปึ๊บกดฟิลนะครับ กดฟิลครับ โอเคได้ทั้งทีปึ๊บฟิลส์ นะครับเราก็วางเกรย์นะครับมาคอย slow วางดักหน้าก็ได้ครับให้มันเป็นตัวล่อเป้าก็ได้ประมาณนี้ครับแล้วเรากด auto upgrade ไปเลยนะครับจริงๆมันวางได้อีกตัวนะไอ้พวกนี้ นี่นะครับ ก็วางเพิ่มไปเลย นาโตะ ซาสึเกะนะครับ โอ้อันนี้ไม่ถึงฮะเราต้องขยับมา เดี๋ยวมันเริ่มแล้วนะครับไม่เป็นไรนี่คุณดูเลย นี่ครับเคลียร์เร็วมากครับเราได้เงินคืนแล้วเอามาอัปเกรดต่อ ปึ๊บนี่ครับ300,000เข้ามาปึ๊บเราก็ได้อัปเกรดเพิ่ม นี่ครับอันนี้ก็เป็น full team แล้ว ก็ดูเลือดบอสนะครับ ขอแทบยังไม่ได้เดินออกมาเลย ก็เสียไป100,000แล้ว เรียบร้อยครับหนวดดำตายเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับต่อไปเป็นอุจิฮุร่านะครับตัวสุดท้ายแล้วก็จะใช้สีม่วงนะแต่สีม่วงเนี่ยมันไม่มีทีมนะครับตอนนี้สีม่วงสีที่เล่นยากมากครับผมก็เลยจะไปใช้ตัวของเนซึโกะทันจิโร่แทนครับเพราะมันเป็นติด bleeding แล้วมันตีค่อนข้างง่ายเลย นะครับนี่ เอาเกรย์มาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เซตเลย มันต้องละลายตัวของโล่ก่อนด้วยนะครับ ครับมันจะติด burn นะครับนี่เลยตีค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้มันตีเร็วกว่านี้นะครับเราก็ต้องเซตตัวนะครับให้มันแบบคุมแบบทั้งสองเลนอย่างนี้ดีๆนะครับแบบจะได้ตีตั้งแต่ต้นเลยอันนี้ผมรีบวางไปหน่อยนะครับมันเลยเป็นอย่างนี้ ก็พอเล่นได้อยู่ครับ เนี่ยดูเลือดครับลงเร็วเหมือนกันครับไม่ได้ช้าเลย อันนี้จะตีเร็วหน่อยครับเพราะมันไม่มีตัวของโล่มากันแล้ว ครับลงไป 85,000 แล้วครับ นี่อ่ะเกรตัวหน้าโดนนะครับก็เกรตัวใหม่วางลงแทนนะครับปึ๊บ คู่นี้โดนครับก็ย้ายมาครับวาง รวมนะครับแล้วก็อัพ ครับได้เหลือ100,000แล้วนะครับ ปึ๊บ ครับเอาใหม่ครับวางใหม่รวมล่างแล้วครับ ตรงโน้นตีไม่ถึงแล้วนะครับก็ ย้ายใหม่ ครับอันนี้ยังถึงไหม นี่ยังถึงอยู่แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ เต็มขายดิ้งได้แหละพอใกล้หลุดแล้ว แต่ว่าเหมือนจะไม่ต้องขายนะเพราะน่าจะชนะแล้ว ครับก็ประมาณนี้เลยครับติวคิวล่าใช้ทีมสีอื่นไปแทนได้ครับ เรียบร้อยครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยครับสำหรับวิธีการลงตัวของบอสต่างๆนะครับที่เอาไปใช้ของ EVO ตัว Mythic นะที่มันจะหายากๆหน่อยแหละ เนี่ยจะประมาณนี้เลยก็เอาไปปรับใช้ด้วยครับมันจะมีพวกโวลี่อะไรเงี้ยที่เป็น EVO ตัวเกรดแดงนะครับก็ใช้วิธีอย่างนี้เลยเลือกตัวที่เป็น team up มานะครับขอแค่ไม่แพ้ธาตุนะครับถ้าติดปัญหาอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นตัวติดเผาไม่ก็ติดเลือดไหลนะครับมันจะตีได้ง่ายหน่อยจะประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ถ้าชอบคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้า